พระองค์จึงตรัสว่าพระองค์เนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้ รู้ในเรื่องโลกนี้โลกอื่น รู้ในเรื่องของวัตตะวิวัตตะที่อยู่ของมฤตยู นะคือความตายนะและที่ที่ไม่ใช่ที่อยู่ของมฤตยู และก็พระองค์ก็ให้เชื่อฟังคำของพระองค์ นะ นั้นคนมักจะพูดว่าพระเจ้าไม่ให้เชื่อแม้แต่พระพุทธเจ้าอันนี้ก็เข้าใจผิดอีก นะพระพูดกันเยอะเลยจำพระสูตรก็ผิดรู้มาก็ผิดและพูดกันไปผิดผิดพวกเรากลายเป็นไม่ฟังพระพุทธเจ้าไม่ใช่นะพระเจ้าบอกให้ฟังพระองค์ นะอย่างโยมดูพระสูตรนี้ ผู้ที่เชื่อฟังตถาคตเนี่ยจะได้รับประโยชน์สุขสิ้นกาลนาน บอกภิกษุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้พระองค์ยืนยันพระองค์ฉลาดที่สุดในเรื่องนี้นะ ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมารมารในที่นี้คือความตาย ฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมาร นะ ที่ที่ไม่เป็นที่อยู่ของความตายนั่นเอง เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูก็คือความตายฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยูชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้น จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน นะ ทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปไม่ถึง และที่ที่มฤตยูไปไม่ถึงตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัด ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว นะ เพราะความรู้โลกทั้งปวงประตูนครแห่งความไม่ตายเนี่ยที่ที่ไม่ตายนิพพานคือที่ที่ไม่ตายฟันธงไปเลยพระองค์ตรัสไว้หลายครั้ง นะ ตถาคตเปิดโลกไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษมกระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด โยคะในที่นี้ก็คือแปลว่าเครื่องร้อยลัดปรารถนาธรรมอันปราศจากเครื่องร้อยลัด หรือโยคะแปลว่าการกระทำอย่างเป็นระบบที่พระองค์เตือนว่าตอนนี้เธอก็เป็นมนุษย์แล้วเธอจงกระทำนะโยคะกรรมคือการกระทำอย่างเป็นระบบ เพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด นะ หรือพระบางรูปก็ไปยกว่าไม่เชื่ออย่าให้เชื่อตถาคตเพราะไปยกกาลามสูตร เขายกกาลามสูตรก็ยกผิดอีกนะกาลามสูตรข้อที่10เนี่ยบอกว่าอย่าเชื่อแม้ว่าผู้พูดเป็นครูของตนสมโนโนครุไม่ได้บอกว่าอย่าเชื่อตถาคตนะ เราฟังกันไปก็ไปปรุงแต่งกันเองนี่คือผลเสียจากคำสาวกที่พูดเองโดยไม่ฟังพุทธวจนะนะทำให้เกิดความเข้าใจผิดไขว้เขวกันไปมากมาย มาดูกาลามสูตรข้อที่10อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตนสมโนโนครุ ไม่มีคำว่าตถาคตเลยไปพูดได้ยังไงว่าอย่าฟังตถาคตดิสเครดิตศาสดาตัวเองแล้วใครจะมาเชื่อศาสดาใครจะมาฟังศาสดาใช่ไหม พระเจ้ามีแต่ตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนและไหนบอกว่าคำพุทธเจ้าอย่าไปฟัง พุทธเจ้ายืนยันเลยเธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน แต่พระทุกวันนี้ที่ไปนั่งเรียนกันนักธรรมตรีโทเอกปริญญา1 ถึง 9ไปนั่งเรียนคำแต่งใหม่ นะ ไม่ได้เรียนพุทธวจนะนี่คือปัญหาของระบบการศึกษาของสงฆ์ในปัจจุบัน และโยมก็ไปนั่งเรียนตามเข้าไป นะเขาบอกเขาเรียนพระไตรปิฎกแต่ทราบไหมว่าพระไตรปิฎกมีสองส่วนคือส่วนที่เป็นพุทธวจนะกับส่วนที่แต่งใหม่ นะปริญญา1 ถึง 9นักธรรมตรีโทเอกไปนั่งเรียนคำที่แต่งขึ้นใหม่ นะนี่เพราะเขาไม่ทราบความสำคัญ ในสิบพระสูตรนี้ที่ตถาคตยืนยันว่าฟังแต่คำตถาคตนะอย่าฟังคำคนอื่น โยมไม่รู้หรอกว่าพอหลักการนี้มันผิดเนี่ยมันก็แต่งใหม่จากแต่งใหม่คำสองคำมันบานไปจนทั้งเป็น อภิธรรมปิฎกนะ กลายเป็นอภิธรรมปิฎกอย่างนี้12เล่มขึ้นมาในพระไตรปิฎกเคยทราบ